สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง 2 หุ้นนะครับ นั่นก็คือหุ้น MVP แล้วก็หุ้น JMART กับความน่าสนใจของตัวบริษัทนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง 2 หุ้นนะครับ นั่นก็คือหุ้น MVP แล้วก็หุ้น JMART นะครับ กับความน่าสนใจนะ ด้วยความที่ 2 ตัวนี้นะครับ เขาก็มีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับในส่วนของเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่งมันก็เลยสะดุดใจผม ผมก็เลยมองว่าเฮ้ย2บริษัทนี้มีความน่าสนใจในตัวธุรกิจนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อมูลมีอะไรอยู่แล้วก็สามารถที่จะแชร์กันได้นะครับ ข้างล่างคอมเมนต์นี้เลย เมื่อวันก่อนเนาะ ก็ถือว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ น่าจะเกือบทั้งกลุ่มเลยไหมของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่งผมเองก็โดนกับเขาด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้โดนเยอะมากนะครับ ก็ตัดสินใจออกมาเร็วพอสมควรนะครับ ซึ่งคริปโตเนี่ยเป็นอะไรที่คาดเดาได้ค่อนข้างยากพอสมควร ยากมากๆเลย การขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างเหวี่ยงนะครับ คือผันผวนหนักมากๆ คือการตั้งราคาของคริปโตเนี่ยมันแทบที่จะไม่เหมือนกับในหุ้นเลยเนาะ ในหุ้นมันก็ยังมีช่อง1ช่องที่2อะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่ของคริปโตนี่คือคุณจะตั้งยังไงก็ได้อะไรแบบนี้นะครับคือบางเหรียญเนี่ยสามารถตั้งแบบทศนิยมแบบเยอะมากๆก็ยังได้เลยนะ ซึ่งโอ้โห เมื่อวันก่อนเนี่ยก็หนักพอสมควรนะครับ แต่ถ้าใครที่เข้าเมื่อวาน เข้าใจว่าน่าจะเมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนสักประมาณเที่ยงๆบ่ายๆเนี่ย ก็น่าจะได้ทุนที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญคริปโตนะซึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงหุ้นทั้ง2บริษัทที่ผมกล่าวไปตอนต้นคลิปนะครับ เรามาดูกันที่หุ้นตัวแรกนะครับ ก็คือหุ้น MVP หรือว่าบริษัท M-Vision จำกัดมหาชน ซึ่งหุ้น MVP นะครับ ก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาด MAI นะ ก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจการจัดงานนะครับ ธุรกิจงานโฆษณาและเอเจนซี่สื่อออนไลน์ และผู้ทรงอิทธิพลนะครับ แล้วก็ในส่วนของธุรกิจพาณิชย์อื่นๆนะครับซึ่งจากธุรกิจที่กล่าวมานี้นะครับ ก็ถือว่ามันก็มีหลายๆบริษัทที่ทำคล้ายๆกันนะครับ คือเราไปดูบริษัทอื่นๆน่าจะดีกว่าอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันมีอยู่อันนึงนะครับ ที่ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับส่วนตัวผมเองเลยนะ นั่นก็คือเขาทำเกี่ยวกับเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่งเหรียญของเขาก็คือเหรียญ MVP Coin นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเหรียญ MVP Coin นี้คืออะไรนะครับ มันก็คือเหรียญที่เราสามารถนำไปซื้อสินค้าและบริการจากบริษัท Mvision จำกัดมหาชนได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเท่าที่ผมเข้าไปดูเนาะ มันก็จะเป็นพวกบริการต่างๆนะครับ พวกเช่า wedding อะไรแบบนี้นะครับ เช่ารถ เช่าโรงแรมนะครับ ซึ่งมันก็จะมีจำนวนเหรียญบอกว่า ต้องเสียกี่เหรียญเราถึงจะเช่าสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการเช่าล่วงหน้าอะไรแบบนี้ ซึ่งเข้าใจว่ามันก็จะมีในเรื่องของที่พักโรงแรมอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปจองได้นะ โดยใช้เหรียญ MVP Coin นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ มันเกี่ยวกับในเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ ทีเนี้ยผมเข้าไปดูนะครับ เขามีการเคลมว่าต่อให้เจ้าเหรียญ MVP Coin เนี่ยราคามันจะขึ้นลงขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่จำนวนที่เรามาใช้ในการเช่าอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเข้าไปดูไอ้เจ้าเหรียญ MVP Coin นะครับ มีราคาอยู่ที่ไม่ถึงบาทนะ ผมจำไม่ได้ว่า 0.007 USDT นะครับ ที่ผมเข้าไปดูเนาะซึ่งผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้คือราคามันไม่ถึง 1 บาทนะครับ แล้วตอนที่เขาเปิดเนี่ยเขาเปิดขาย ICO เนี่ยราคาเหรียญอยู่ที่ 33 สตางค์หรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับไอ้เจ้าเหรียญ MVP Coin นี้ ซึ่งตอนนี้ผมถือว่าราคามันก็ค่อนข้างถูกพอสมควรนะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าการท่องเที่ยวมันสามารถกลับมาได้ ซึ่งแน่นอนครับมันต้องกลับมาได้อยู่แล้วเนาะเพราะมันเป็นเหมือนเป็นรายได้หลักของประเทศเราเลยนะครับ ผมมองว่าไอ้เจ้าเหรียญ MVP Coin เนี่ยน่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมก็หาวิธีในการเข้าไปซื้อก็ยากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ามันเทรดในบล็อกเชนที่ค่อนข้างเข้าไปยากอยู่พอสมควรนะครับ คือมันไม่มีเงินบาทให้เราสามารถเข้าไปซื้อได้อะไรแบบเนี้ย เราจะต้องซื้อผ่านเหรียญคริปโตตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งตอนผมจะโอนเหรียญเข้าไปเนี่ย มันจะมีค่าภาษีค่าธรรมเนียมอะไรที่ค่อนข้างแพงมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่ผมใช้บริการของ Bitkub อยู่นะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าเหรียญ MVP Coin เนี่ยเขาอยู่ใน Bitmart นะครับ ไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะ ซึ่งการที่เราจะไปซื้อใน Bitmart เนี่ย เราก็จะต้องมีการโอนเงินนะครับ จาก Bitkub ไปยัง Bitmart อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้วิธีการเติมเงินของเขาเนาะ ก็เลยจะต้องใช้เป็นวิธีการโอนเงินไป ซึ่งมันจะต้องผ่านตัวกลางเป็น MetaMask นะครับ ไอ้เจ้า MetaMask นี่แหละ แต่เนี้ยการที่เราจะโอนเงินเนี่ยไปยัง MetaMask เนี่ยมันต้องโอนเป็น Ethereum นะครับ ซึ่งค่าโอนก็แพงมากเลยเนาะสำหรับ Bitkub ไปหา MetaMask ก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อดีกว่า มันซื้อยากมากๆนะครับ เพราะว่าเราโอนไปที่ MetaMask เสร็จแล้ว เราก็ต้องโอน Ethereum จาก MetaMask เนี่ยไปยัง Bitmart นะครับ แล้วก็แปลงจาก Ethereum กลายเป็นเหรียญ USDT นะครับ เพื่อที่จะเอาเหรียญ USDT เนี่ยไปซื้อ เหรียญ MVP Coin นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควร ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเขาขยายบล็อกเชนไปได้นะครับ อาจจะเอามาเทรดในส่วนของ Bitkub ได้เนี่ยแน่นอนครับผมมองว่าไอ้เจ้าเหรียญตัวนี้น่าจะมีความน่าสนใจนะครับ ซึ่งมันก็จะย้อนมาที่ในส่วนของตัวบริษัทของเขานะครับ อย่างบริษัท MVision จำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าหุ้น MVP เนี่ย ราคาก็น่าจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ อย่างไรก็ดีผมเข้าไปดูในส่วนของงบการเงินคร่าวๆของตัวบริษัทนะครับ ก็เพราะว่างบการเงินของตัวบริษัทก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีขาดทุนด้วยนะครับ ในปี 63 เนี่ยขาดทุนอยู่ที่ 43.46 ล้านบาท คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็คือ 22 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แต่พอมาในปี 64 เนี่ยครึ่งปี 64 ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีกำไรอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ขาดทุน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างในส่วนของราคาของหุ้น MVP เนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คือปรับตัวขึ้นมาจากไม่กี่สตางค์เองนะครับ ขึ้นมาเป็นณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่4บาท26 สตางค์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าราคาก็ปรับตัวขึ้นมาน่าสนใจนะครับ ก็คือถ้าใครถือหุ้นตัวนี้ตั้งแต่ราคาบาทกว่าๆหรือไม่ถึงบาทเนี่ย ตอนนี้คือกำไรแบบเยอะมากๆแล้วนะครับ อย่างไรก็ดีเราก็ต้องมาติดตามในส่วนของไอ้เจ้า MVP Coin ของเขานะครับ ว่าจะมีแนวโน้มเป็นยังไงนะครับ จะได้รับความนิยมหรือเปล่า ซึ่งมันน่าจะมีส่วนในเรื่องของราคาของหุ้น MVP ด้วยนะครับ ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้แล้วก็อาจจะมีการย่อลงมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะสำหรับหุ้นตัวนี้แล้วก็เหรียญของเขาด้วยนะครับ ส่วนสำหรับหุ้น JMART เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหุ้น JMART เนี่ยเขาก็มีการทำเหรียญคริปโตเคอเรนซีเหมือนกันนะครับ ก็คือเหรียญ jfin นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเหรียญ jfin เนี่ยก็คือเป็นการระดมทุน เพื่อที่จะเอาทุนเหล่านั้นนะครับ มาเป็นทุนที่ปล่อยกู้อะไรแบบนี้นะครับ ให้ในส่วนของธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับการปล่อยกู้การปล่อยสินเชื่ออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเหรียญ jfin อันนี้นะครับก็มีเทรดในบล็อกเชนที่เป็นของBitkub ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าไปเทรดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่าย เพราะว่าไอ้เจ้าไอ้ Bitkub เนี่ยมันก็ถือว่าเป็น บล็อกเชนที่อยู่ในประเทศไทยของเราเนาะมันเป็นบล็อกเชนที่รองรับในเรื่องของค่าเงินบาทของไทยของเรา มันก็เลยทำให้แบบถ้าเราจะเข้าไปเทรดเนี่ยมันก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ โดยที่ราคาของเหรียญ jfin ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณ 10 บาทถึง 11 บาทกว่าๆต่อเหรียญ jfin นะครับ ซึ่งก็ถือว่า มันก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วเหมือนกันเนาะราคาตอนแรกๆอยู่ที่ประมาณ2บาทนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับคือผมไล่ไปดูในส่วนของกราฟของเขานะครับ นับจาก2บาทกว่าๆขึ้นมาตอนนี้10บาท11บาทก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาหลายเท่าแล้วเหมือนกันเนาะสำหรับเหรียญ jfin นะครับ ก็พอๆกับในส่วนของราคาหุ้นของตัวบริษัทด้วยเนาะก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับซึ่งผมเองเนี่ยมองณตอนนี้ก็ถือว่าราคาของหุ้น JMART ก็ปรับตัวขึ้นมาสูงแล้วนะครับก็มีความแพงอยู่ในตัวของเขาแล้วเนาะแพงทั้งค่า PE ก็ตามนะครับในส่วนของแนวโน้มราคาด้วยอะไรแบบนี้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับต้องยอมรับว่าในยุคนี้ช่วงนี้เนี่ยเทรนด์ของเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับก็กำลังมาการที่หุ้น JMART เข้าไปลุยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีคือเขาเข้าไปตั้งแต่ช่วงปี61นะครับมันก็เลยทำให้ผมมองว่าเฮ้ยเขาก็ยังมีมูลค่าที่แอบแฝงอยู่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ต้องรอดูนะครับก็ต้องไปดูนะเพราะว่าตอนนี้คือราคาของหุ้น JMART มันก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับดังนั้นใครที่สนใจในตัวหุ้น JMART นะครับก็อาจจะต้องดูถึงแนวโน้มทิศทางราคาของตัวบริษัทให้ดีด้วยนะครับซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับของหุ้น JMART เนี่ยตอนนี้เราจะเห็นแล้วนะครับ ราคาของหุ้น JMART ก็ปรับตัวเป็นขาขึ้นนะแต่ว่าในส่วนของเส้น RSI ก็คือไปแตะตรงโซน Overbought แล้วก็นิ่งๆอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับก็แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงเหมือนกันนะก็มีโอกาสที่ราคาของหุ้น JMART นั้นจะมีการย่อกลับลงมานะครับเพื่อพักฐานของเขา นะครับผมแต่ว่าในส่วนของระยะยาวเนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงนะครับว่าตอนนี้ราคามันก็ปรับตัวขึ้นมา เยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับหุ้น JMART ใครสนใจทั้ง2หุ้นนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะหรือว่าใครสนใจไอ้เจ้าเหรียญทั้ง2เหรียญนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ MVP Coin หรือว่าจะเป็นในส่วนของเหรียญ jfin อะไรแบบนี้นะครับ ก็ ลองไป ศึกษาข้อมูลนะครับลองไปดูแล้วกันนะครับส่วนผมก็กำลังศึกษาเหมือนกันเนาะ แล้วก็มันมีอีกข่าวหนึ่งนะครับของหุ้น JMART เนี่ยเขามีเหมือนว่าเขาจะทำในส่วนของตลาดประมูล NFT นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเราก็ต้องไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสาย IT นะครับใครที่ชอบในเรื่องของเหรียญคริปโตหรือใครอยากจะไปลงทุนกับหุ้นในกลุ่มแบบนี้นะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมนะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยนะว่าการลงทุนทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือว่าจะเป็นในส่วนของหุ้นก็ดีนะครับดังนั้นพยายามศึกษาข้อมูลของสิ่งเหล่านั้นให้ดีๆนะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจเข้าไปลงทุนกับสิ่งนั้นๆนั่นเองนะครับจะทำให้เราเนี่ยไม่บาดเจ็บจนเกินไปนะครับอะไรแบบนี้นะ